วันนี้คือเรื่องราวที่เริ่มต้นขึ้นจากคืนวันหยุดที่เรียกว่า Sticker Fest งานเทศกาล Sticker Fest คืองานเฉลิมฉลองของสติกเกอร์ที่จัดขึ้นในทุกๆปีที่อาณาจักรมัชรูมคิงดอม ในคืนที่แสนพิเศษ สติกเกอร์โคเมตได้ตกลงมาจากท้องฟ้า ถ้าหากทุกคนขอพรกับสติกเกอร์โคเมตแล้วล่ะก็ มันจะทำให้คำอธิษฐานของทุกคนนั้นกลายเป็นจริง โอ้สวัสดีนะเหล่าโทษสวัสดีลุงโออยู่นี่เอง โอ้ดาวตกสวยมากเลยนะเนี่ย ยาฮูยาฮู โอ้ย หวัดดี เอาหนุ่มเจ้าเบลเซอร์นี่เฮ้ยแล้วพวกมันมาอยู่แถวนี้ได้ยังไงกัน มันของฉัน เอามาดิ อ้า โอ้ หายไปแล้วแล้ว โอ้มีมงกุฎด้วยคืออะไรนั่นน่ะ โอ้โห พลังมหาศาลมากเลยทีเดียว เฮ้ยเจ้าหญิงถอยไป เดี๋ยวโอจัดการเอง ย่อ ตื่น ตื่น โอ้ไม่เอาหน้า ตื่นโอ้ตกใจตกใจ เออ โอ้กระโดดเอื้อ หือโอ้ ยาฮู ลุงโอมาแล้วจ้า โอ้ เฮ้ย นายอะมานี่แป๊บนึง
ใครเรียกอะ โอ้ ใครเรียกนะเนี่ย เอ้าไม่ใช่ทางนั้นทางนี้
เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Paper Mario Sticker Star นั่นเองหายหน้าหายตาไปนานมากเลย เรามาเล่นกันดีกว่า
โอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย
ฉันติดอยู่ที่นี่ขยับไม่ได้ แล้วเข้าแกะฉันหน่อย
โอเคให้แกะใช่ไหม โอ้ หลุดแล้ว โอ้
เขายังชั่ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นายทำอะไรลงไปฮะ
โอ้ อะไรโอ้งงนะเนี่ย
นายใช่ไหมที่ไปแตะดาวหางน่ะ เป็นอะไรกับนายหรือไง ขอบอกไว้เลยนะ ไม่เคยมีใครคิดที่จะแตะดาวหางสติกเกอร์โคเมตนั่นเลยนะ นายคงจะต้องได้ยินสักล้านล้านรอบแล้วมั้งเนี่ย นายนี่ไม่คิดเลยหรือไงว่านั่นน่ะเต็มไปด้วยความปรารถนาของผู้คนมากมายแค่ไหน ไม่ นายนี่ ความคิดที่ไร้ที่สิ้นสุดนี่ทำให้เอามือน้อยๆนั่นไปแตะมันแล้วก็ขบูม แล้วนายรู้อะไรไหม ที่มันปลิวออกไปนั่นมันคืออะไร Royal Sticker ไง ใช่ Royal Sticker ทั้งหมดนั่นเลย ทุกอย่างมันเป็นความผิดเพราะนาย นายจะต้องชดใช้ทั้งหมด
โอ้โย
ฮะ บาวเซอร์เป็นคนแตะสติกเกอร์คอมเมนต์งั้นเหรอ แล้วนายก็คือ Mario งั้นเหรอ กล้าดียังไง นี่ยังจะไปโยนความผิดให้คนอื่นอีกเหรอเนี่ย ขี้ขลาดจริงๆ ขี้ขลาดมากๆ นายนี่มันไม่เป็นกระดาษเอาซะเลย เหมือนเล่นคำนะครับผม ผู้หญิงอย่างฉันกำลังจริงจังอยู่นะ แล้วคนดังอย่าง Mario มาทำอะไรในเวลานี้ฮะ
คิดก่อนนะโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ฮะ จริงเหรอ นายจะช่วยเหรอ ขอบคุณนะ งั้นให้ฉันแนะนำตัวสักหน่อยละกัน ฉันชื่อ Kersti
เคิร์สตี้ ใช่ไหมอ่านงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน หวัดดีนะเคิร์สตี้
ฉันมาจากดวงดาวสติกเกอร์ที่ไกลแสนไกล เพื่อมาประทานพรของทุกคนที่ Sticker Fest แต่มันไม่ใช่ฉันหรอกนะที่เป็นคนประทานพรให้ พลังลึกลับต่างหากที่จะประทานพรให้ ที่เรียกกันว่า Royal Sticker ยังไงล่ะ จริงสิ นายต้องช่วยฉันนะ หา Royal Sticker ไปด้วยกันกับฉันหน่อย ดูเหมือนว่าพวกมันจะตกออกไปข้างนอกเมืองนะ อย่างแรกที่พวกเราต้องทำก็คือ วิธีออกไปจากที่นี่
เข้าใจแล้ว
โอเค เหมือนว่าเราจะต้องตามหา Royal Sticker นะครับผม ก็น่าจะเป็นที่มันแยกไป6ส่วนใช่ไหม6หรือ7ส่วนจะไม่ได้ อ๋อ มันจะเข้ามาอยู่ในนี้นี่เอง โอเค เข้าใจแล้ว เราต้องเก็บไว้นะครับผม เอาไว้ใช้ต่อสู้ได้ ไหนเรามาแกะก่อน เอื้อ โอ้
โอ้ช่วยโทษโอ้จู โอ้ไม่เป็นไรแล้วปลอดภัย
โอเค เหมือนว่าเราต้องช่วยโทษด้วยนะครับผม มา แกะ
อะจู ตรงนี้ก็ยังมี จึ๊บ
Mario บาวเซอร์มันติดพวกเราไว้ในทุกๆที่ โชคดีที่ฉันมีของ รับนี่ไปสิ
ได้ค้อนด้วย คุณได้รับค้อน ก็คงเอาไว้ทุบนะครับผม ให้เรากด B โอเค ขอบคุณนะ
เฮ้ย Mario นอกจากเธอจะกระโดดได้แล้ว เธอยังมีของสุดเจ๋งไว้ใช้ได้ด้วย ช่างดีจริงๆ ทำลายสิ่งของหรือว่าทำของบางอย่างให้มันล้มลง เพียงแค่ทุบที่เธอต้องการได้เลย
โอเค นี่ จุ๊บ กระดาษตั้งได้ มันล้มอยู่นี่ อันนี้ล้ม ตั้งขึ้นมา โอ้ สุดยอดไปเลยนะเนี่ย โอ้ อันนี้ติดอยู่ โอ้ ช่วยก่อน มีบนหัวด้วย อาเจ้า อาเจ้าชูเกม Mario ภาคนี้ก็จะเป็นแนวธีมสติกเกอร์นะครับผม ถ้าสังเกตก็คือมันจะเป็นแบบแนวสติกเกอร์จริงๆไงเนี่ย สติกเกอร์มันติดอยู่บนหัวเลย จู้ แกะออกให้แล้วเนาะ
ว้าว เธอได้รับความสามารถแล้วนะ นายแกะเอามันไปจากหัวฉันได้แล้วอ่ะ ขอบคุณมากเลย
นี่เราก็ได้รองเท้ามาเราก็เก็บสะสมไว้ โจ๊ะ ในค้อนมา มีอะไรอีกไหม ไว้ตรงนี้มีตั้ง โอ้ โอ้จู้ อุ้ย เดี๋ยว ยังไม่คุย อย่าเพิ่ง ทุบก่อน นี่ไง เหมือนว่ามันทางขวางอยู่หรือเปล่า เอาต่อทางให้อ้าวจู้ โอ้ ไปได้แล้วนะ ไปไปไป เฮ้ย หมดอย่างก็ไม่รู้เนี่ย โอเค มันบอกว่าเราไปได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันไม่มีอะไรอีกแล้วเหรอ น่าจะไม่มีแล้วมั้งนะ งั้นเราก็ไปทางต่อไปกันเลยแล้วกัน ไป
ที่เมืองนี้เงียบกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย ว่าแต่ทางออกอยู่ไหน
มีกล่อง อ้อ นี่มีกล่องซ่อนจริงด้วย ฮ่าฮ่า ประสบการณ์เล่นเกม Mario ฉันรู้ หรือเปล่า ก็ไม่รู้ อ้าว สรุปรู้ไม่รู้ มีรองเท้าสปริงด้วย อ้าวจู้ นี่ดอกไม้ เอ้ยเจ้า
ฮะ พุ่มไม้ของฉัน อย่างนี้ฉันก็ไม่มีที่ซ่อนแล้วสิ ไม่นะพุ่มไม้สุดที่รักของฉัน เอาแหละ ด็อกเตอร์บิ๊กบาวเซอร์แพน นายคงจะต้องหนีวันนี้ด้วยนะ ไว้เจอกัน Mario
โอ้ไว้เจอกันจ้า โอ้จู้ มีเหรียญได้มา1เหรียญ จึ๊บ ดอกไม้ ฮึบ ทุบทุบ เฮ้ย อ๋อ นี่นี่นี่ โอ้ มีซ่อนด้วย
นายก็รู้ ฉันคิดมาเสมอว่าฉันควรจะเติบโตใต้แสงอาทิตย์ แล้วก็เติบโตอย่างแข็งแรง เหมือนกับพวกพืช แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเทปซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ด้วยนะเนี่ย เฮ้ยฟังนะ การช่วยเหลือผู้คนน่ะมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่ายังไงก็ตามนะ เราต้องหาทางออกจากเมืองนี้ก่อนเป็นอันดับแรก
โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปดีกว่า เราว่าเราต้องสำรวจก่อน มีเฮ้ยมันมีอะไรซ่อนๆเยอะเลยนะเนี่ย มีดอกไม้คว่ำด้วย อันนี้แกะจึ๊บ โอเคค้อน ไอ้ตรงนั้นมีอะไรกระโดดกระโดดด้วยอ่ะ ดอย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 เนี่ยคืออะไรอ่ะ อ๋อต้องทำงี้เหรอ ทำอีก ทำอีก โจะปุ๊บปุ๊บ โป๊ะโอเคโดดไปเรื่อยๆ โจะ โจะโจะโจะ เฮ้ย โทษนี่นะโอ้โทษ โอ้อีกนิดนึงพยายามเข้าเอาลงมาโอ้จู
อ๋อไม่ค่อยเรียบเลยอะ Mario นายพับได้ตั้ง8ครั้งเหรอ แต่ฉันพับได้ตั้ง256ครั้งเลยนะ
โอ้เยอะขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย
ฉันก็ไม่ค่อยเก่งคณิตหรอกนะ แต่คิดว่าสัก32ครั้งได้ มากกว่าเธออีก
อ๋อเหรอโอ้มาเชิงอดเก่งซะแล้วนะเนี่ย
มี จึ๊บไม่มี รองเท้า ใช้นี่จ้ำ อ้าวลงไม่ได้เหรอเอ๊ะเอาแล้วเมื่อกี้เราขึ้นมาไง ชึบเฮ้ยเอ๊ะ เมื่อกี้มันมีเสียงเอ้าอะไรเมื่อกี้อุ๊อ้าว จุ๊บ นี่โอ้ค้อนค้อน ไอ้ยทุบทุบ แถวนี้เหรอ เออเอ๊ะ เดี๋ยว อ๋อนี่พลิกได้ด้วย มาช่วยแล้ว
ทั้งวันผมจะกลับมานะ ใครที่มาบ้านบายยินดีต้อนรับ ฉันกลับมาแล้ว แล้วฉันก็โดนเหยียบทุกครั้ง มันทำให้ฉันรู้สึกกลัว ไม่อยากเป็นพรมเช็ดเท้าอีกแล้ว
โอ้กลับดีๆเนาะ ไหนลองเข้าบ้านหน่อยสิ โอ้ โอ้ เห็ดนี่มันหน้าตาคุ้นๆจุงเบย โอ้โทษหรือเปล่าเราอะ
โอ้เฮ้ยฉันคิดว่าฉันซ่อนได้เนียนแล้วนั้นเนี่ย แต่ว่าก็ยังมีคนหาฉันได้ง่ายจัง เฮ้เดี๋ยวก่อนนะ นั่นใครน่ะบาวเซอร์ไปแล้วเหรอ เพื่อนกลับบ้านกันได้แล้ว
โอ้2 3 4 5โอ้มีตั้ง5ตัวเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรซ่อนเลยเหรอ ฮึบ ฮึบหน้าต่างนี่ไม่มีอะไรเลย เหมือนเราจะต้องหาโทสที่ซ่อนอยู่นะครับผม หรือมันก็มันโดนติดอยู่อะ เฮ้ยเดี๋ยวเราพรมหน้าบ้านนี่มันมีอะไรซ่อนไหม ไม่มี โอเค เข้าไป อุ้ยรองเท้ารองเท้าอู้ถังขยะ อู้นั่นมันโทษอีกแล้วไปทิ้งตัวเองทำไมในถังขยะนั่นนะ โอเค ตรงนี้มีรองเท้า โอเค บ้านหลังนี้ อุ้ยตรงนี้มีโทษเยอะเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย ตรงนี้ทุบได้ด้วยแฮะ ปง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  ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ชึบ กระโดด โอ้ นี่มีเหรียญซ่อน อ่ะ มา เราเปิดประตูกันเลยดีกว่า โอ้ หลายคนเลย โอ้ ขอโทษที ทำเกินการหมดเลย
หลังจากที่บาวเซอร์ซ้อนพวกเรา เขาก็จัดเรียงพวกเราอย่างระวังเลยแหละ ก่อนที่จะเอาพวกเราเข้าไปในตู้ บาวเซอร์ดูพิถีพิถันอย่างน่าประหลาดใจเลยแหละ มันดูน่าประทับใจมากเลยแหละที่ได้เห็น monster ที่ชอบทำลายมาทำอะไรแบบนี้
โอเค โอเค งั้นเราจะไปกันต่อนะครับผม ไปทางนี้แหละ ไม่น่ามีทางอื่นแล้ว โอ้โห
โอ้ว้าว ที่นี่มันโดนม้วนซะแน่นเลยอะ สงสัยจะเป็นฝีมือของเจ้าเบลเซอร์แน่เลย
อ้าว เอ๊ะ เหมือนว่าจะยังมาไม่ครบนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปหาก่อน เอ๊ะ เราขาดตรงไหนไปนะเนี่ย มันมีอะไรซอกๆอะไรอย่างงี้ไหม ตรงนี้ก็ปีนไม่ได้หรอ เอ๊ะ ตรงนี้เข้าได้ปะ โอ้ ตรงนี้เข้าได้ โอ้ นี่ข้างหลัง หลังบ้านมีอะไรด้วย จึ๊บ นี่เอารองเท้ามา เอารองเท้ามา ปุ๊บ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  มาแกะ โจ้ โอ้ เหลือคนเดียวแล้วใช่ไหม เอาไป ไปช่วยเขาหน่อย
เฮ้อ Mario ฉันเตรียมใจที่จะเงียบ ในขณะที่ฉันติดอยู่ที่กำแพงโดยที่ไม่มีใครมาหาฉันเจอแล้วแหละนะ แต่ว่านายก็หาฉันเจอแล้ว แล้วก็คงจะต้องเผชิญหน้ากับโลกใบนี้อีกครั้ง แล้วก็ต้องกล้าหาญกับโลกที่มันไม่มีความแน่นอน สุดยอด ฉันคงจะต้องใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อีกครั้งแล้วแหละนะ Mario นายก็ด้วยนะ
โอ้ ไปแล้ว ไปด้วย อาจู น่าจะครบแล้วนะครับผม ครบยัง เอ๊ะ ยังไม่ครบเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปหาต่อนะครับผม เอ๊ะ มันขาดตรงไหนไปอ่ะ ตรงนี้ก็ไปแล้วนะ หรือว่าเราต้องย้อนกลับอีก ดอกไม้อะไรพวกนี้เหรอ เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ อ๋อนี่หลังป้ายนี้เปล่า โอ้นี่ไงเจอแล้ว โอ้จู
ดีเลย สนุกมาก ใช่ การที่ได้ซ่อนอยู่หลังป้ายในมุมที่ถูกลืม และเลขที่ฉันสุ่มได้ในลอตเตอรี่ก็คือ 27 นั่นแหละเรื่องราวของฉัน
โอเคครบหรือยังเดี๋ยวเราลองเช็คก่อน น่าจะหมดจริงๆแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกัน เดินเดินเดิน มาทางนี้มาทางนี้ วู้ฮู้เลี้ยวซ้ายไป โอ้ครบแล้วแหละ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะ Mario พวกเราได้โทรทุกคนกลับมาหมดแล้ว โอเค พร้อมที่จะเอาโบริโต้นี่ออกแล้วกันหรือยัง พักเลย พักเลย
โอ้พักเลยพัก พักวู้อ้าว วู้ อ้าว เอาโทษเขียวโอ้อย่าเพิ่งดีใจสิทุกคนอ้าว แล้วโทษสีเขียวเราทำยังไง โอ้ทุกคนดีใจไม่สนโทษเขียวเลย
ว้าวพวกเราทำได้ขอบคุณมากเลยนะ Mario
โอ้ไม่เป็นไร
ตอนนี้จัตุรัสก็กลับมาเป็นปกติแล้ว พวกเราสามารถออกจากเมืองได้แล้วนะ นายจะต้องไปช่วยเหลือเจ้าหญิงไม่ใช่เหรอ นายสามารถไปได้เลยนะ
โอ้ได้ save แล้ว
พวกเราทำได้ พวกเราสามารถออกไปจากเมืองนี้ได้แล้ว พวกเราสามารถออกไปหา Royal Sticker ได้แล้วตอนนี้อ๋อใช่ ฉันเกือบลืมไปเลย ถ้าเธอต้องการที่จะคุยกับฉัน ให้กดปุ่ม L นะ ถ้าเธอติดอยู่หรือหลงทาง หรือว่าอยู่คนเดียว ฉันอาจจะสามารถแนะนำเธอได้นิดหน่อยก็ยังดี
โอเคถ้าเราอยากจะถามเราก็กด L ได้นะครับผม เดี๋ยวนะเราลองสำรวจหน่อยซิ ว่าตรงนี้มีเลือดให้เติมด้วย เติมเลือด เดี๋ยวค่อย save มีอะไรไหมนะ มี shop อยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้คืออะไร อ้าวล็อกเหรอ โอ้ดูเหมือนจะล็อกนะเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรไม่เข้าก็ได้ โอ้ แล้วตรงนี้มีอะไรให้ซื้อด้วยแฮะอันนี้น่าจะเป็นร้านขายของมีรองเท้าคอนแล้วก็เห็ด แต่ไม่เป็นไรเรายังไม่เอาแล้วกัน อันนี้ดึงตรงนี้ก่อน ชึบโอเค ชึบชึบ แล้วทางซ้ายนี่มีอะไร ชึบ ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ก็ ปิดเหรอ น่าจะยังไม่ถึงเวลานะครับผม โอเคมานี่กัน โอ้โห แล้วยังไงต่อไปทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน โอ้อะไรโอ้ โอ้นี่มันศัตรู เฮ้ย Mario แกจะไปไหนนะฮะทำไมไม่มาเล่นกับพวกเราก่อนล่ะ
ขอโทษนะ พวกนายกำลังคิดอะไรอยู่เหรอ พวกนายน่ะมันอ่อนแอจะตายไป แต่ว่าสบายใจได้ เพราะว่ามันจะทำให้พวกเราได้ลองใช้พลังของสติกเกอร์ แล้วทำให้พวกเธอกลายเป็นเศษกระดาษเลย เตรียมใจไว้ซะ เอาล่ะ Mario ต่อมาก็เธอแล้วนะ ฉันเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างบอบบาง ปกป้องฉันด้วยนะ เข้าใจไหม
โอ้ฉันเหรอ แกคิดว่าพวกเราอ่อนแองั้นเหรอฮะ แล้วแกจะฉีกพวกเราเป็นชิ้นๆด้วยอย่างนั้นเหรอก็ได้ งั้นเราได้เห็นดีกันแน่ โอ้มาสู้กันเลย โอเค ไอเทมก็น่าจะเป็นสติกเกอร์ที่เราเก็บมาได้นะครับผม <laughs> ใช่ พวกเราไม่เหมือนกลุ่มบ้าตัวอื่นๆที่โดนเหยียบหรอกนะเพื่อน ท่านเบลเซอร์คอยปกป้องเราเสมอมา เกิดอะไรขึ้น โอเค น่าจะต่อสู้กัน งั้นเดี๋ยวเราลองกดไปแล้วกันนะ โอเค เปิดหนังสือ โอ้ โอ้ให้สติกเกอร์เพิ่มขึ้นด้วย ขอบคุณนะ Kersti โอ้อย่างแรกดูตรงนี้ เลือกสติกเกอร์ที่ต้องการที่จะใช้ แล้วสติกเกอร์ก็จะมาแปะอยู่ตรงนี้ โอเค โอเค เข้าใจ การต่อสู้เริ่มขึ้นแล้วไหนดูซิ เราว่าเราค้อนพังๆก่อนนี่ดีไหม ไหนเราลองดูซิ อุ๊ย อ้าว เราต้องกด combo ด้วย อุ๊ย ป้องกัน โอเค มันป้องกันอย่างนี้ได้ พระเจ้า โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวเราเอาค้อนมาอีกรอบนึงได้ไหม ตุ้ม โอเค ตายหนึ่ง จึ๊บ ป้องกัน รองเท้า เอารองเท้าพังๆมา รองเท้าพังๆ จึ๊บ โอ้ย กด โอเค ป้องกัน เยี่ยม มีอะไรไหม โอ้ สติกเกอร์มีจำกัดด้วยนะครับผม มีการบอกรายละเอียด detail ด้วยว่าสติกเกอร์นี้ทำอะไรได้บ้าง โอเค อันนี้ก็กระโดดปกติแหละ นี่ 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 ได้เงินเพิ่มด้วย Excellent ยู อู้ มันสุดยอดไปเลย พวกเราโดนบี้สเละเลย พวกเรามันอ่อนแอจริง โอ้ ไม่ต้องกลับมาอีกเนาะ เย้
เฮ้อเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับพวกเหล่ากุมบ้านะ ฉันมั่นใจว่าพฤติกรรมพวกเขาเหล่านั้นน่ะ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับ Royal Sticker ที่กระจัดกระจายไปอยู่แน่เลย เอาแหละ ตอนนี้เราต้องรีบไปหา Royal Sticker กันแล้วนะ
โอเค เราจะต้องออกไปตามหา Royal Sticker นะครับผม งั้นคิดว่าค้าง part ไว้ตรงนี้ก่อนละกัน save ด้วย จื๊บ save ไป เอาละครับสำหรับ part นี้ผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ